สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาหาใส่เบ็ดครับแย่ขี้กระเดียน อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่ละครับ บ่ฮู้ว่าสิได้โตบ่ได้โตมื้อนี้ก็ได้ เป็นครั้งแรกครับ ในรอบหลายปีเลยที่ใส่เบ็ดคันครับ เอา มาลุยนำกันเลยครับผม เนี่ยเป็นแย่ขี้กระเดียนนะครับ สิหมานบ่หมาน นี่ครับใส่แล้วขั้นแรกครับ นี่สั่งที่ว่า ถ่ายคลิปตอนนั้นนะครับว่านแห นาแรงครับ นาเจ้าของนี่แหละครับ พูดเดี๋ยวพอดพุ่นครับ มีใส่เลาะๆคู่ไปเรื่อยๆครับ ครับปวดหม่อง ใส่อย่างดีพุ่นด้วย เบ็ดกระดวงน้อยๆครับใส่ปลาดุก คอยังตัวช่วงนี้ตัวยังไม่ใหญ่ปานใดครับ เน้นปลาดุกครับ นี่นะครับ เบ็ดก็บ่ค่อยคมปานใดครับเบ็ดยืมเพิ่นมาครับ ติดบ่ติดตัวดอก ใส่สองฝั่งค่อยสิบ่ลงกันเบ็ดนะ นี่ครับ ผมติเสียบจังซี่เลย ใส่ไปใส่มาเหลืออยู่สองคันครับเบ็ดมันนะครับ หาหมองใส่ให้มันเบิดก่อน อ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ละหมองใส่ก็ได้ <laughs> อีกสองคัน โอ้เบ็ดก็ หลุดดีแท้พวกนี้ซื้อมา จังใดเนี่ย มันเป็นเบ็ดเจ้าของพี่น้องเบ็ดยืมเพิ่นมา เอา เสียบ เอาอีกคันหนึ่งครับคันสุดท้าย จังใดเนี่ย เป็นจังใด ยักรถ ยักตะกรุดเบ็ดไปเลยครับ เอา อีกคันหนึ่งสุดท้ายใส่ได้เนาะเนี่ยเนาะ นี่แหละเดินสุดท้ายใส่หมองนี้ละมองเพิ่นตัดหญ้าไว้เนี่ย ข้างเถียงนานี่นะครับ อืม อึ๊บ ว้าครบแล้วครับ มอไซค์ก็จอดไว้หัน นาเจ้าของอยู่หัน ใส่มานาเพิ่นนี่เพิ่นฉีดยาว่านปุ๋ยอยู่หันเพิ่นบอกใส่ได้ครับ ยางเลาะกลับคืนเมืองจากรอบก่อน เงียหล่อนบ่ ดินแนวแนวสันอีหยัง โอ้ยสิกระเดียนดินวานปลากิน ยางเลาะเบิ่งจากรอบครับ เงียที่เบิดแล้ว ที่ได้เปลี่ยนเงียจากรอบแล้วก็ที่ได้กลับบ้านครับ พุละมื้ออื่นเช้าพุละค่อยว่ากันใหม่ครับ บ่มีเงียมาเปลี่ยนแล้วขุดเงียไว้บ่หลายครับ สิมีพ่อโตบ่ ปลาอย่างตอนที่เงี้ยเงี้ยเงี้ยคันเดี๋ยวมาคันตรงๆโอ้ยหล่อนไปแล้ว บ่ไหวครับบ่ไหว เงี้ยหล่อนเบิดครับวัฒนะเปลี่ยนเงี้ยครับ ไปครับกลับบ้านครับมันเนี่ย เงี้ยเบิดแล้วครับ ว่าสิมาเปลี่ยนเงี้ยมือแรงกับบ่มีดอก มีเงี้ยมาเปลี่ยนครับ ที่ได้กลับบ้านมื้ออื่นเช้าแล้วค่อยว่ากันใหม่ ที่ได้บ่โตบ่ได้โตจักสิหมานบ่หมานครับ นี่อาการปลายังครับ ปลายัง อึ๊บโอ้ปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก หมันแล้วหมันแล้ว เงียกระเบิดปะเนี่ย โอ้ได้ปลาดุกตัวนึงแล้วครับ ปลาดุกตัวนึงครับก่อนกลับบ้านครับ เงียก็บ่มีเปลี่ยนมันเนี่ยครับสงสัยต้องไปหาเงียมาเปลี่ยนตอนแรกแล้วเนี่ย มีปลาอยู่ครับ บรรยากาศ กำลังค่ำครับ พอได้ ต้มหม้อปลาร้าแล้วล่ะ ค่ำแล้วมาหายามจักหน่อยรอบครับ โอ้คือพันมานี่นะ ปลายังปลาดุกปลาดุกปลาดุก เอ้าหลุดจ้อย โอ้ย หลุดไปแล้วครับพี่น้องปลาดุก <laughs> ดูเฮ้ย หามาครับ เนี่ยขาเดียวครับ คอครับปลาคอ ปลาคอครับปลาคอ โอ้ มัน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  แต่ปลาคออีกตัวนึงครับหันปลาดุกหลุดไปครับ ได้ปลาคอละ โอเคเข้าถุงครับ ไปยามหลังต่อไปครับ เป็นยังไง โอ้โหคันที่ไปยังวะ คือเป็นยังไง ปู <laughs> หาเว้ยว่าปลา ปูกินเบ็ด ยามมาอีกครับ ฟังทางนี้เงียบ ไปยังวะ ไปยังไปยังปลาดุกครับปลาดุก หลุดอีกแล้วจะหลุดตัวนี้ ปลาดุกครับมัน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  ตัวนี้บรุษครับตัวนี้บรุษครับปลาดุกครับ เฮ้ย ฟังหันหลุดไปครับ เอาขออนุญาตเก็บปลาครับผม สรุปผลงานรอบนี้ครับได้สองตัวครับ เงียเบิดแล้วครับ หลุดไปตัวนึงครับปลาดุก เอา มืออื่นซอกค่อยว่ากันไหมครับ มารอรุ่นมืออื่นซอกครับที่ได้จากตัวครับผม
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ก็สิพามายามเบ็ดครับผม เราไปเบิ่งกันครับมาลุ้นนำกันว่าสิมีตัวบ่มีตัวครับ หลังจากเมื่อคืนนี้มาเปลี่ยนเหยื่อไปรอบนึงครับไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ มีตัวบ่เนาะ ปกติครับ เงียบเงียบหลอนโอ้ยบ่มีตัวเลย ก็อยู่ซื่อๆครับบ่มีอาการครับ เป็นจังได หลังนี้ก็ บ่มีอาการครับ เหลียวไปพุ่นก็ ซื่อๆครับ เงียบกริบเลยครับ ตอนนี้ก็ เก็บเบ็ดได้ครึ่งนึงแล้วครับยังไม่ได้จักตัวเลยครับ ตัวแรกยังบ่มาครับปลาก็ได้ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับหลังต่อไปครับ อีกประมาณ สิบกว่าคันนี่แหละครับเบ็ดก็ได้ ตอนนี้ ยังฟาวอยู่ โอ้เสียงปลาจับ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 อยู่ครับ ไปครับไปรุ่นต่อไปครับ ตัวแรกมาย่ำใดครับ เมื่อคืนนี้หลุดอยู่นี่ครับ คันหนึ่งเอ้า หลังนั่นนะครับหลุดครับ ผมเลยย้ายมาใส่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ มีอาการนะเป็นปลายัง กันดู ปลาอะไรเอ่ย ปลาดุก อ๋อหลุดอีกแล้ว สองเที่ยแล้วมองนี่หลุดอ่ะ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็หลุดเช้านี้ก็หลุดครับ โอ้ย สงสัยมือแรงต้องมาแก้ตัวใหม่ซะแล้วไปครับไปลุ้นน้ำกันครับอาจจะย้อนแสงนะครับ ตัวแรกยังบ่มาเลยครับ เมื่อกี้ก็หลุดไปครับมาหันก็ได้
โอ้เสียกนี่หายครับ หักเลยนี่ แสดงว่าปลากินครับลากไปเลยพวกนี้ ผมมีเสียกครับหลุด โอ้เสียดายเด้อวะไปทางไหนเนาะมาไหนเนาะ เสียงครับมีเสียง มีเสียงครับมีเสียงครับคุณครับ นี่นะถุงก็ไม่ได้ออกมาหมดเนี่ย เสียงรั่วๆอยู่นี่ละ ปลายัง คอครับ คอหน่อยครับ กินลึกดี อยู่นี่ก้อนกันนะ เนี่ยปลาคอน้อยครับ ใส่เข้าไปออกมาครับเนี่ย อันนี้ เงียบครับ อืมอันนี้พันลูกอุ้มสิอยู่บ่ อยู่ครับปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก ตกแล้วครับตัวแรกครับตัวที่สองครับ นี่ถุงก็ไม่ได้เอามาใส่ ตายแล้ว นี่ครับ ว่าหันได้ปลาคอตัวนี้ได้ปลาดุกครับ อยู่ดีเด้อไปยามอีกก่อน ปุ่นปลาคอก็วางให้พุ่นปลาดุกวางไว้นี่ครับถุงไม่ได้เอามาครับ ไปเบิ่งอีกหลังต่อไปครับ โอ้หมานอยู่ครับเท่านี้ก็ได้ครับ การเป็นยังไงโอ้พัน โอ้ห้อยตีพันปลาเขาแหลกอีเล่ครับ หลุดอีกแล้ว อันนี้ก็บอยู่ครับ ทางรุ่นต่อไปครับ ทางนี้อีกแล้ว อันนี้ก็หลุดครับลากไปหลุด อู้เสียดายครับ ใกล้เบิดแล้วครับทางนี้ อันนี้กับผมมีตัว อันนี้ห้อยหล่อน นี่ก็หลุดครับพันไว้หลุด ยางยามยางรุ่นกันครับ โอ้มีพันไว้หลุดเบิดนะครับนะครับ ก็เลยมายามอันนี้ผมเอาไปเมื่อคืนนี้ครับปลากินเบ็ดออกไปแล้ว โอ้พันตี หล่อนเบิดแล้วครับเนี่ยครับตีจนหลุดเบิดครับไม่ได้มายามตอนรอบดึกครับ ฟังนี่เบิดแล้วครับเบ็ดครับ ไปครับไปยามต่อครับใกล้เบิดแล้วเบ็ดก็ได้ เหลืออยู่บ่กี่หลังครับอยู่นี่ครับ อันนี้ห้อยลากไปอู้ลากไปบ่ติดครับ หุ่นเสียงปลาถวบในปลาเขาครับ จับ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 อยู่ สิมีอีกพอโตบ่ เงียบนี่ก็เงียบครับ อันนี้ก็ เมื่อคืนนี้ได้ไปตัวนึงครับอยู่นี่ครับปลาดุกครับ เป็นไดอีกอยู่นี่ เงียบกิ๊บ ลากไปพันปลาเขา เหลือบ่โอ้บ่อยู่ครับ ลากไปพันต้นเขาไว้ เอาเหลืออยู่หนึ่งสองสามหลังสุดท้ายครับ สามหลังสุดท้ายแล้ว เงียบ คือเป็นโกงโกงขั้นเนี่ยอยู่อยู่บ่ คือเป็นยังซี่อาการ มีอาการเป็นยังซี่ อยู่อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ครับ ลากพันปลาเขาซื่อ หลังสุดท้ายครับ โอ้ย ปลาเข็งน้อย ปล่อยครับตัวน้อยโพด โอ้คือกินลึกแต่ละ นี่ปล่อยไปครับ ไปฮึบเออไปแล้ว ปล่อยไปครับปลาเข็งน้อยครับ จามเบิดทุกคันแล้วพี่น้อง เช้านี้ได้ปลาดุกอยู่ตัวหนึ่ง ปลาคอตัวหนึ่งครับสรุปผลงาน มื้อนี้ครับ ได้อยู่สองตัวครับปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาดุกหลุดอยู่ข้างฝั่งนี่ตัวหนึ่งครับนี่ครับมองนี่ครับหลุดไปตัวหนึ่ง แล้วก็ ห้อยกินดีอยู่ครับหลุดก็ไหลครับแล้วก็มีเสือก เอาเสือกไปคันหนึ่งครับ มัดบดีเป็นไงบ้างครับเนี่ยครับ ได้แต่คันเบ็ดมานะครับ เอาเสือกไปเลยครับ คันหนึ่ง ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับกับผลงานนี้ครับ เดี๋ยว มือแรงต้องมาแก้มือแน่นอนครับ